อ่ะแน่งๆอ่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มื้อนี้พ่อทองแหล่สิพาท่านผู้ชมมา ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ครับเพราะว่าบ่ได้มา สองงวดหรอกมั้ง ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์เนาะครับเนาะเดี๋ยวมางวด มาขอโชคขอลาภเพิ่นงวดแรกเพิ่นไก่เขาเลยนะครับเนาะศาลนี่ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์อ่ะ ไปกราบไปไหว้ไปขอเพิ่นกับพ่อทองแหล่มื้อนี้ก็สิมาพาท่านผู้ชมมาขอเพิ่นสองอย่าง เลขธูปกับเลขเซียมซีวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เท่านั้นครับไปไหว้ไปหยังน้ำกันกับพ่อทองแหล่ครับ อันนี้ คู่ใจครับ 6570 ไป <coughs> นี่นะครับเด้อ ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ครับ เคยให้โชคให้ลาภมากงวดคุยพอทองแลบ่ได้มาสองงวดมั้งหรือจังใดนี่ละมื้อนี้ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 มื้อนี้ละพอทองแลสิพาท่านผู้ชมมา ขอเพิ่นเนาะมาขอเพิ่นคือเก่านั่นละ วันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับเนาะขอเป็นเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งไปกราบไปไหว้พร้อมผมบัด สวัสดีท่านผู้ชม ทั่วโลกนะบัดที่นี่เป็นทางการได้บางหัน มาขอโชคขอลาภมา ไหว้มาเอาโนนนี่พร้อมผมนะครับเด้อ ถวายน้ำถวาย นมให้เพิ่นดื่มก่อน นี่ กับข้าวกับปลาตัวนี้เพิ่นเอามาให้ปู่ กินเนาะ นี่น้ำหวานน้ำแดงนมครับเด้อ มาขอ พร้อมผมครับ มาส่งกิจส่งหยังมาไหว้มาขอพร้อมพ่อทองแหล่นะครับเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ศาลปู่ตา บ้านดอนดู มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมพาเอฟซีมาทั่วโลก พากันมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับเด้อ นี่ล่ะพ่อทองแหล่พาเพิ่นไปชวนเพิ่นมา หนีร้อนมาเพิงเย็นมาหาปู่นี่ล่ะ ปู่ใจดี มาขอย่ามใดปู่ก็ให้เข้าเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตสองโตเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแหล่พาเอฟซีมา มาขอโชคขอลาภกับปู่ตา ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์นี่แหละครับ มาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตสองโตนะครับเด้อ สิมาขอแค่สองอย่าง เลขเซียมซีกับเลขธูป วันที่ 16 ธันวา 2565 เท่านั้นนะครับเนาะ พ่อทองแหล่หวังว่าปู่คงสิจัดให้ ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์สิจัดให้พวกผู้ข้าเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 พวกผู้ข้าก็โอ้ยทำมาหากินลำบากหนีร้อนมาเพิงเย็นก็คือปู่นี่ล่ะเป็นที่พึ่งสุดท้ายนะครับเนาะ ศาลปู่ตานี่ละ ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ผู้ยิ่งใหญ่ หูทิพย์ตาทิพย์เหาะเหินเดินอากาศ 10 บ้านซาห้าบ้านลือนะครับเนาะ ใจดีมากที่ใดก็ให้โชคให้ลาภผู้เพิ่นเดือดร้อน ผมหวังว่าพ่อทองแหล่หวังว่าวันที่ 16 ธันวา 2565 ปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์คงสิจัดให้เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตและสองโต ให้ผู้ข้านะครับเด้อ สาธุ มาหยิบเลขธูปให้พ่อทองแหล่ครับ มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้านะครับเด้อ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 16 ธันวา 2565 เท่านั้นนะครับ เชิญครับท่านปู่ หยิบมาหนึ่งครับ หล่นแล้วครับ เพิ่นหยิบให้อย่างไวเลยอ่ะ หยิบให้แล้วก็จุดเลขธูปแล้วก็มาเขย่าเซียมซีบัดนี้เนาะ ปู่ตามาหยิบเลขเซียมซีให้พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเด้อ บัดที่นี่ แม่ใหญ่แป๋ง แม่ใหญ่ป๋อง มีแป้งบ่ได้มาดอก ไปเกี่ยวข้าวจ้าง บอกพ่อทองแหล่ซะว่าน มา บัดที่นี่ จุดเลขธูปแล้วก็มาขอเลขเซียมซีเพิ่นเด้นะครับ มาปู่ ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์มื้อนี้ พ่อทองแหล่สิมาขอเลขเซียมซีเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเด้อ เลขเซียมซีเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 16 ธันวา 2565 นะครับเนาะ เชิญครับท่าน ให้หยิบมาสามไม้นะครับเด้อ ให้หยิบมาสามไม้ หยิบมาเทื่อละไม้ พ่อทองแหล่สิเขย่าสามเทื่อนะครับเนาะ อ่ะ เชิญครับท่าน ไม้แรกนะครับ แนงแนงแนง ปู่ตา ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์หยิบให้แล้วครับ เลขเซียมซีไม้แรก 7 ครับ หมายเลข 7 เนาะ อ่ะ ต่อจาก 7 ครับ เชิญครับท่าน หมายที่สอง แนงแนงแนง หมายที่สอง ปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์หยิบให้ 7 อีกครับท่านผู้ชม 7 7 ร่วมกันเนาะครับเนาะ อ่ะ ขอไม้ที่สามครับ เป็นไม้ตัดสินนะครับนะ ปู่ตา ขอไม้ที่สามเป็นไม้ตัดสิน ขอเป็นไม้ที่สามเป็นไม้ตัดสินนะครับเด้อ อ่ะ เชิญครับท่าน แนงแนงแนง ไม้ที่สามเลขเซียมซี่ ปู่ตาหยิบให้นะครับเด้อ 6ครับ776เลขเซียมซีปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์หยิบให้ วันที่16 ธันวาคม 2565 776นะครับเนาะอันนี้คือเลขเซียมซีนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นนะครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ความเชื่อส่วนบุคคล แนวทาง แนวถนนเนาะอันเดียวกันมา แนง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 คอรอแค่แล คอรอแค่แลกะพอทองแลครับครับครับอ่ะ คอรอแค่แลกันนะอ่ะท่านผู้ชม เบิ่งกันนะ อันนี้กับมีพานด้วยกัน พานทอง เอา ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์พานทองศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ เบิ่งเป็นแนวทางครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นนะครับ มีสอง มีสองมีหนึ่งมีเจ็ดที่ผมเห็นเนาะครับเนาะ สามก็มี พอ พานทองเด้นี่ นี่คือพานทอง พอบาดนี้นี่เอาพานเงินกันนะ พานเงินมา เอาพานเงินมานี่ท่านผู้ชม บางอันเป็นพานทองมาที่นี่เป็นพานเงินมาเนี่ยเอา มีบ่พานเงินนะ เห็นยังบ่ครับ เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นเอาเบิ่งเอาท่านผู้ชม ท่านเห็นจังใดก็คือจังสันนะครับเด้อ อันนี้สิท่วงอยู่บ่150แล้วก็068ยังละบัด จัก มีอยู่ติจัก มี จักเงียบพานเด้ โอ้ย เมียนอยู่เมียนคือความเจ้าว่าล่ะ เอา ยังเห็น94บ่ล่ะ82เอาอันใดก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เท่านั้นครับพ่อไปเบิ่งบ่งไม้กันนะ111ไปเบิ่งนี่แหละครับเด้อมีกับข้าวกับน้ำ ข้าวเหนียวลาบงัวฟาดนี่ ข้าวเหนียวลาบงัวหอมห่วยห่วยเลย แล้วก็ปลา นี่ครับเด้อ คุณ นี่อาหารปูตา อาหารปูตาบ้าน ดนดุโอบ้าน บ้านเดลาด ศาลปูตาบ้าน ท่านผู้ชมเพราะว่าศาลปูตาบ้าน บ้านลำโกนนี่ผมขานมันสิ หลงไปเว้า ศาลบันดูพอนะ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อสิว่าหลงเว้าว่าศาลบันดูที่จริงอะศาลปู่ตาบ้านลำโกนเด้อที่ว่า ผมลงไปแล้วผมยันท่านผู้ชมสับสนเนาะครับเนาะ เอื้อนผิดเอื้อนถือสันตัว นี่ต้องแลนี่ อ่ะว่าไปหยังว่าตาเพิ่นให้เลขถือ เอื้อนผิดเอื้อนถือว่าไปหยังว่าตาเพิ่นให้เลขถือเนาะอ่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้พุ่น บนเพิ่นเห็นบ่หมู่เจ้า นี่ถ้วยแก้วบัดที่นี่เบิ่งสิเบิ่งถ้วยแก้วเพิ่นเด้อครับท่านผู้ชม นี่ถ้วยแก้วใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่ถ้วยแก้วอัน นี่ละแก้วเพียขมๆนี่หอมห่วยๆอยู่นี่ ผมซองนี่หอมครับ หิวข้าวครับ ครับโอ้นะชัดบ่ครับ เอาเรียกเก็ต นี่คือถ้วยแก้วเพิ่นเด้อครับเด้อ ถ้วยแก้วเด้นี่ ถ้วยแก้วศาลปู่ตาบ้านเด่นราชครับ ถ้วยแก้ว พอ ถ้วยแก้วศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ผู้ใดเห็นจังใดกะว่ากันไปตามที่ท่านผู้ชมเห็น แต่ว่าเกล็ดนี่ชัดอยู่ถ้วยแก้ว กับ 68 บ่ 678 อ่ะ พอ ไปเบิ่งเลขธูปบัดนี้ ครับ ไปเบิ่งเลขธูปพุ้นนะ นี่ท่านผู้ชมเด้อ เติมศาลเพิ่น นี่นะครับ เห็นบ่ครับ เห็นหน้าเพิ่นบ่ นั่นนะครับ หน้าเพิ่นอยู่แก่ๆ นั่นนะ นั่นนะครับ ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ เนี่ยเบิ่งพ่อทองแลอยู่นั่นน่ะ เพิ่นเบิ่งพ่อทองแลอยู่เด้นั่น ว่ามาขอโชคขอลาภติหำ พอนะ ครับ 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 ผมมาขอโชคขอลาภครับ ปู่ตา จัดให้ผมเลยนะครับ วันที่ 16 ธันวา 2565 นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เจ้าของเพิ่น นี่นะปู่ตา ผมเคยจักละ แต่ว่าผมก็ว่าเพิ่นนะ นี่นะครับเด้อ เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งพ่อทองแลอยู่นี่ ผู้เฒ่าครับ ธรรมดา เพิ่นผู้เฒ่า เพิ่นคนสมัยนั้น คนสมัยนั้นบ่คือคนสมัยนี้เด้ คือว่านั่นล่ะ เพิ่น หน้าตาเพิ่นเป็นจังซั่น คนสมัยนั้นเนาะครับเนาะ อ่ะ พอบัดนี้ มา บัดที่นี่ล่ะ โอ้ มาเบิ่งเลขธูป ไปเบิ่งเลขธูปกันนะ พ่อทองแล ไปครับท่านผู้ชม อย่างแดงๆ อ่ะ เลขธูปปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ ให้ท่านผู้ชมแล้วครับ 451 ครับ 451 เลขธูปปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ให้โชคลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 451 วันที่ 16 ธันวา 2565 นะครับเด้อ 16 ธันวา 2565 เท่านั้น นี่นะครับ 451 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นนะครับ บังแดด แดด นี่นะครับ 451 เลขธูปปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ เดี๋ยวก็เลขเซียมซีเพิ่นให้ 776 ครับ เลขเซียมซีให้ 776 เลขธูปให้ 451 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น กล้วยบ่นี่ เรียกกล้วย เลขธูปผมปักไว้ส้มครับ มีบ่ครับ อยู่หน่วยส้ม มีหน่วยส้มมีบ่ พอทองแลเห็น 482 ครับ อยู่หน่วยส้ม พอทองแลเห็น 482 กับ 367 พอทองแลเห็นอยู่หน่วยส้ม 367 กับ 482 อ่ะ อันนี้ละครับ เลขธูปก็ได้เบิ่งได้หยังกันแล้วละ อยู่หน่วยส้ม ไทยเบิ่งหน่วยส้มที่ผมปักเลขธูป อ่ะ นี่นะครับเด้อ 451 อ่ะ พอบัดนี้ ลา ยังไงนี่ มีบ่ มี ไป ลาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งถ้วยนี่กันนะ เบิ่งถ้วยจักหน่อยกันนะ คือเป็นทะแม่งทะแม่ง โอ้ คือลายอันถ่ายจั่งซั่นเนาะนี่เนาะ อ่ะ ไปเบิ่งเอาครับ สุดท้ายแล้วดิ ผู้ใดเห็นจังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ วันที่ 16 ธันวา 2565 โชคลาภอาจสิเป็นของท่าน อันนี้ก็พ่อทองแลก็เห็น 62 62 นี่ชัดนะครับเด้อ อันนี้จานนี่ถ้วยนี่พ่อทองแลเห็น 62 โอ้ย เบิ่งแก้วหนึ่งก็ 296 เลขสามตัว โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 29 กับ 62 ครับ 29 62 เราต้องแลเห็นเลขสี่ตัวอยู่ถ้วยนี่ 2962 หรือ 2952 พอจบข่าว มาล่าบัด ได้เบิ่งได้แยงได้สัมผัสได้แลแล้วนะครับเด้อ ศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์ มาขอเที่ยวใดเพิ่นก็บ่เคยพลาดเนาะ เพิ่นก็ให้ประจำ มื้อนี้ก็ได้แล้วล่ะ เพิ่นให้แล้วล่ะ วันที่ 16 ธันวา 2565 เลขเซียมซีเพิ่นให้ 776 แล้วเลขธูปเพิ่นให้ 451 เลขธูปเพิ่นให้ 451 เลขเซียมซีเพิ่นให้ 776 ธูป 451 วันที่ 16 ธันวา 2565 ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำๆ รวยๆ กับโชคลาภกับศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์นะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแลคนเดิมลากลับเนาะ แต่ว่าสิไปใส่ศาลได้ดอกไปบวกลบคูณหารก่อน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี วันที่ 16 ธันวา 2565 จากศาล กับศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์นะครับเด้อ ให้ท่านผู้ชมโชคดีได้ถืกรางวัลใหญ่ มีเงินไปเที่ยวปีใหม่ อวยพรให้ท่านผู้ชม พ.ศ. 2566 ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ยิ่งๆ รวยๆ ขึ้น อย่าเจ็บอย่าจน อย่าไข้อย่าป่วย กินข้าวแซ่บนอนหลับ นอนหลับฝันดี มีเงินใช้ตลอดปีตลอดชาติ สำหรับพ่อทองแลก็คือกันนั่นละ ขอให้เดินทางปลอดภัย กลับจากบ้านก็ไปหากินข้าวซะเจ้าเนาะ ครับ เดี๋ยวเอาเท่านี้แหละครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีจากศาล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแลเนี่ย จากศาลปู่ตาบ้านเด่นราษฎร์นะครับเนาะ ทองแลคนเดิม พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี วันที่ 16 ธันวา 2565 ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่าน